เหมือนเดิมสภาพดินดีขึ้นทุกปี
ครับ
ตั้งแต่ใช้มา
ดินก็ร่วนซุยเหมือนเดิม
ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมดีดีขึ้นจากจากที่เราไม่เคยใช้เลยมันก็ค่อยๆดีขึ้น
อ่า ปรับสภาพไปเรื่อย
ปีปีปีต่อปีก็สภาพดีขึ้นเรื่อยๆ จากจากที่ว่าเราต้องใช้เครื่องมือช่วยงัด เราก็มือดึงขึ้นก็ขึ้น
ๆอ่าสวัสดีครับพี่พี่สมหมายวันนี้ผมมาหาพี่สมหมายที่ปีที่สี่แล้วเนาะใช้มาสามปีแล้วก่อนอ่าอย่างปีเนี้ย อ่าพี่สมหมายเป็นไงบ้างครับใช้แล้วเป็นผลบ้างไหม
ดีปีนี้ฝนดี
แต่ดีมากไปหน่อยอีก
มีมีประสิทธิภาพผลได้ มันมันได้ผลกับปุ๋ย แต่ว่าพอมันมีแป้งแล้วมันเน่า
อ่าหน้าพบ
มันเพราะว่ามันแป้งมันดีไงคือเหมือนกับ
อ่า
ปุ๋ยมาทำให้มันเรามีแป้ง
อ่า
แต่ว่าฝนมาลงช่วงช่วงตอนที่มันมันมีแป้งขยายหัวได้
เยอะไปหน่อย
คือหัวใหญ่ที่แป้งมากก็คือเน่า
อ่า
แต่ก็ได้ได้ผลค่อนข้างจะน่าพอใจ เพราะว่ามันมันได้น้ำหนักมันที่ที่เหลือที่ว่าที่ว่าถอนอยู่ตอนเนี้ย มันมันมีน้ำหนัก เหมือนเดิมสภาพดินดีขึ้นทุกปี
ครับ
ตั้งแต่ใช้มา
ดินก็ร่วนซุยเหมือนเดิม
ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิมดีดีขึ้นจากจากที่เราไม่เคยใช้เลย
อ่า
มันก็ค่อยๆดีขึ้น
ปรับสภาพไปเรื่อย
ปีปีปีต่อปีก็สภาพดีขึ้นเรื่อยๆ จากจากที่ว่าเราต้องใช้เครื่องมือช่วยงัด เราก็มือดึงขึ้นก็ขึ้น ปีนี้ถอนง่ายกว่าปีที่แล้ว
ๆเห็น
ใช่ มีเพี้ย
เพียเพียแป้งลง
เพี้ยแป้งลงตอนตอนเราปลูกทีแรกอะฝนมันไม่มีฝนมันทิ้งช่วง
อ่า พี่ก็มีการใช้ตาต้าฉีดช่วย
ช่วยฉีดตาต้าสามครั้งสี่ครั้งช่วย ช่วยมันก็ก็ดีในในระดับหนึ่งเพราะชะลอมันไม่มีน้ำ
อืม
ไม่มีน้ำมันก็ทรงทรงตัวพอฝนลงมามันก็งามขึ้น
อืม
แต่ว่าผิดกับที่ว่าแปลงข้างของเราเขาไม่ได้ฉีดแล้วมันคือของเรามันจะเร่งขึ้นได้ไวกว่า
อืม
ได้ไวกว่าสภาพต้นสภาพอะไรคือมันดูดีกว่า คือมันโตแล้วใบเขียวไว พอฝนมาใส่แล้วก็คือเหมือนกับมันพร้อมที่จะเร่ง แต่ว่ามันมันไม่เดินหน้าเพราะมันไม่มีน้ำ เพื่อนๆที่ที่ที่เขารู้จักกันเขาใช้ก็เสียงตอบรับก็พอใจกันทุกคน
ครับก็ก็
ที่ที่ใช้ร่วมกันมาที่ทำงานด้วยกันที่รู้จักจากจากคนต่อคนที่มาด้วยกันที่เขาไม่เห็นมาร่วมงานทำด้วยกันเขาก็พอใจใน
เป็นเช่นพี่หลังใช่ไหมที่ว่าจะสนใจ
ใช่พี่หลังแล้วก็ป้าตาสมกับยายศรี
อ่า
ก็ ก็มีพี่พึ่งอย่างเงี้ยคือทำงานร่วมกันแล้วมาเห็นแล้วเขาก็ไปใช้ของเขาเขาก็ได้ผล
คือปากต่อปากเลยว่าเฮ้ยมันมันเห็นของจริงทำจริง
อ่าเขาเขาเห็นจริงทำจริง หลายๆคนด้วยที่เขาเขาร่วมใช้มาด้วยกันปีนี้ปีที่สองที่เขาใช้มา
โอเคครับ
เขาก็ยังก็ยังเดินหน้าต่อที่จะใช้ต่อไม่มีเออว่าอุ้ยไม่น่าใช้อะไร
ครับ แสดงไม่เข้ามาหลอกนะว่าเออเราเป็นคือ
เออคือคือเหมือนเขาเขาเขาก็ว่าเออไม่ไม่มันลดต้นทุน
อืม
มันไม่ได้แพงอย่างที่อย่างอย่างปุ๋ยยี่ห้ออื่นที่ว่าใช้ไปใช่อยู่มันใช้มันได้ผล
อืมปุ๋ยเคมีมันแพง
เหมือนกันแต่ว่าเราก็ลดต้นทุนเพราะว่ามันมันถูก
อ่าปีนี้ส่วนถูก
มันมันถูกแล้วเราก็ต้องลดต้นทุนที่ปุ๋ยถ้าเราถ้าถ้าถ้าปุ๋ยอย่างเราใช้บางยี่ห้อแปดเก้าร้อยอย่างเงี้ยซื้อนี้มันก็ได้สอง
สองลูก
กระสอบ
อ่า
สองกระสอบเราก็ได้สองไร่แล้วเนี้ยมันก็ประหยัดต้นทุน
ใช้ลูกละไร่อ่า
อ่าเราเราทำไร่เยอะเราก็ต้องประหยัดต้น